บุ้ยบังข้อบังข้อพี่น้องข้อของไฟล้านโอ้โห
300ผ่านไป
300ผ่านไปครับ
สนใจปัจจัยยากครับยากมาเลยมาถามเลย
บั้งไฟล้านของทีมงานช่างจันทร์ครับบั้งที่2ครับ
3 2 1 ไป
บั้งไฟล้านครับพี่น้อง ขึ้นปานท่อหา ควนมากบ่ละจอย ควนบังควนบัง บุ้ยบังข้อบังข้อพี่น้องข้อของไฟล้านโอ้โห ปาติโทข้อของไฟล้านพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อสู่ข้อโจดีขนาด เจ้าได้มุมกว้างวะงามๆวะ
ย้อนแสงค่ะ เห็นไหม
เห็น
ราคาเบบีมากนะครับ บาทในเรื่องของไฟนะครับ บอกว่าราคา
เจิงออก ออกก่อนไปเอาโฮมมาพุ่น
เบาๆโยกเบา
เออ เบาครับเบา
ๆ คะแนนผ่านไป ในฝันช่างจันทร์บ้าง ขอเสียงนะครับ ไม่ดังไม่ดังทำไม ขอเสียงนะครับ ช่างจันทร์ตัว สุดยอดนะครับ ไป ตกบอกไกลครับตกบอกไกล อยู่ตรงๆแล้วพี่น้อง เลย ก็ต้องบอกถึงเลข
300พุ่นที่นี่
200อยู่ ไปมาก สุดยอดในการเดินทางสุดยอดในการร้องหา หมุนเบาๆโยกเบาๆ150 คะแนนผ่านไป ท่านไม่รอดท่านผู้พิธี เป็นเลข300นะครับ
นั่นแหละ300เตือน
300นะครับ นะ
ตัวใด ทิศทางมันงามงามเหรอ
ยังเบาต่อไป
ทิศทางมันงามๆอยู่เด็ ขึ้นไปน่ะบ่
เออมุมกว้าง
ละของ ไปบอกแล้ว ไม่จับเขาไม่แต่เบาออกโลดเด้180
ฝืดกันไว้
คะแนนผ่านไป
180พันไปครับ บั้งไฟล้านทีมงานสร้างจันทร์บังที่2ครับ
เบิ่งกันจำกันเอาพี่น้อง เนี่ยบังเสียกันไว้ดีๆแล้วก็ใจกันซะ
คือเขามี
เบียดบอเสียดนะครับ200 คะแนนกับพันแล้ว รอมาเบิ่งเลข300บัดนี้ไอ้รอดยับไปไหนเด้อเบิ่งเลข330นะครับ ขยับไปอีกแล้ว เบา
พอเห็นบ่ตาเปล่า
แต่มันเบา
เนี่ยมึงที่หลังเอามือถือไทยได้อีก
ของไม่ใช่เขาว่ามันเบามันเบาจังสี่
บ่เห็นอยู่
โอ้ เห็นครับช่างจันทร์ถือว่าเก่งเลยนะครับ เมื่อเช้าที่จะมาหางเลยมันก็ชนะแล้ว
บ่ให้กางร่มแล้วบ่ หันบ่กาง เห็นบ่
ปวดแขน
จากลงมาได้เป็นร้อยนะครับ
มันฝืดครับ
แน่นอนนะครับไปเบิกใจกันนะเด้อไปเคลียร์กันนะครับ
นะ
ไปเคลียร์กันเรียบร้อยนะครับตอนนี้250 คะแนนผ่านไปยังสูงครับ จากตัวการมาคุย
จานดี ไปทายแล้วเขาไหม
ใส่น้อง
ครับผมมีอยู่ 3 กำปั้น
ใส่น้อง
เอามาคุยกันด้วยกันได้อยัง ฐานที่สองนี่นะครับยอดอะไรคนไหน วรุษปัญญานะครับ
มันก็สิดำโคโลตัวมันบักใหญ่หนึ่ง
เลยนะครับรอเวลาจริงครับบางดีครับท่านในด้านโน้นเชิญเลยเด้อ ครับเอาเลยนะครับ280ละพันแล้วนะครับ
280พันไปครับ เห็นแล้วปะ
เราขึ้นเจ้า โยกเบาๆ300ผ่านไป
300ผ่านไปครับ
เบา รุนแรง เดือดเบาๆ
เดี๋ยวที่ถอยให้เบิ่งความเบานะครับพี่น้อง เบิ่งไกลแล้วเบิ่งไกลบ้างครับ
320ผ่านไป
320ผ่านไปครับ
และขึ้นเดือนครับ330จะผ่านแล้ว ยังเบาต่อไป340จะผ่านแล้ว350ก็ผ่านไป โอ้แน่นอนครับ360ก็ผ่าน ต่ำลงมา365
365ครับ โอ้ยนี่ครับสุดยอดบั้งไฟล้านของทีมงานสร้างจันทร์ครับ บังที่2ครับนำมาจุดถวายณฐานจุดบ้านทุ่ง ตำบลแดงหมอ อำเภอเคืองในปี67ครับสุดยอดครับ